ดูให้แน่ชัดอีกที มึงมีใครอยู่อาศัยหรือเปล่า เฮ้ยอะไร ใคร ฮะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยสองครั้งต่อหน้าต่อตากูแล้วนะเว้ย หายเข้ามาในต้นไม้นี่ ถึงว่า แม่ กลางค่ำกลางคืนไม่มีคนเฝ้า ทิ้งข้าวทิ้งของไว้ มาทำไร่ทำสวนแค่ตอนกลางวัน มันบันเทิงอย่างนี้นี่เอง ไปกันครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ค่ำคืนนี้ <coughs> ผมพากลับมาหลอนที่ บ้านอาธรรม มี ต้นไม้ ใหญ่ ที่มีการผูกคอเสียชีวิตพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ห่างหายจากที่นี่ไปนาน มา โอ้โหหมาในหมู่บ้านเห่าละงมเลยผม พาเดินตั้งแต่ทางเข้าเลยครับคืนนี้ โคตรเงียบสงัดวังเวงเลย ทางเข้ารกเป็นป่าพี่ๆเพื่อนทุกท่าน คือต้นไม้ตรงนั้น มันมี ชาย ที่เป็นโรคซึมเศร้าติดสุราเรื้อรังมาผูกคอเสียชีวิตนะครับ มา หลังจากที่ผมเจออะไรปริศนา กลับมาค่ำคืนนี้ มันจะมีความบันเทิงเกิดขึ้นหรือไม่ เดินเข้ามาค่อนข้างลึกนะครับพี่เพื่อนทุกท่าน ป่าทั้งนั้นเลยละแวกนี่ ยุงก็ชุมโคตรเยอะ <coughs> ถ้าซุ้มเสียงผมหายไปก็ขออภัยนะครับ อากาศเปลี่ยนบ่อยพี่ๆเพื่อนทุกท่าน เริ่มเข้าฤดูหนาว เจ็บคอ กินยามาเป็นอาทิตย์แล้วผม บางครั้งห่างหาย รายการเว้น วรรคไปหลายวันต้องขออภัยด้วยนะครับพี่เพื่อนทุกท่าน ผม บางวันก็ติดภารกิจสนับสนุนน้องๆนะครับ สนับสนุนน้องๆทีมฟุตบอลเยาวชน หมู่บ้านผม เพื่อไปทำการแข่งขัน ร่วมให้กำลังใจกันสนับสนุนกันไป เท่าที่ไหวเท่าที่ทำได้ อย่างน้อยๆก็ทำเพื่อบ้านเกิด พี่ๆเพื่อนทุกท่าน การเผื่อแผ่การให้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ตามกำลังของตัวเอง โอ้ มาแล้ว เข้ามาถึงสถานที่แห่งนี้ โคตรวังเวงแสงอะไร ฮะ แสงอะไรลอยอยู่นะวะ โอ้ แสงไฟจากฝั่งประเทศลาวโอ้ตกใจหมดกู ผมเคยพาเดินทะลุด้านหลัง สถานที่แห่งนี้ไปดูครั้งหนึ่งแล้วนะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ว่าบางค่ำบางคืนเสียงเพลงดึกดื่น มันมาจากตรงไหน ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน โอ้โหมารอบนี้ค่อนข้างรก ทางเข้ารกอึมครึมไป โคตรวังเวงกว่าเดิมด้วย เออยุง จะเข้าไปดีหรือเปล่าวะ ทำไมมันรก ทั้งที่ผ่านหน้าฝนมาก็ <coughs> ทักทายด้วยการไอโอ้โหแม่เจ้า พระเจ้าจอร์จเอ้ย ตัวเบิ่มเทิม โอ้ตาย เอ้ย ตกใจ จิตกูจะหลุดก็เพราะมึงเนี่ยโอ้โห มีแน่ๆพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน อย่างน้อยๆตัวขนาดนี้ เขื่อง น้ำหนัก หลายขีดหลายกรัมเนี่ย เฮ้ย โอ้โหกิ่งไม้ลงพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านหลังจากห่างหายไปนาน รกยิ่งกว่าเดิม กิ่งไม้โค่น ไอ้ตุ๊กแกก็ดักอยู่กูอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยกูไม่เข้าดีกว่าแม่ง เฮ้ย กูจับซอยจุให้หมดเลยมึง เฮ้ย ไปหลังนู้นดีกว่า กูบ่เข้าแล้วแบบนี้ รกเกิน อันตราย ยุงโอ้ย ตายชีวิตเนาะชีวิต ไปที่ไหนก็ ฝ่าดงยุงทั้งนั้น ด้านหลังเสียงอะไร ฮะ เสียงอะไร ฮะฮะ ทางนี้ มันมีเสียงอะไรสักอย่าง พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เข้ามาใน ที่เปล่าเปลี่ยวรกร้างอย่างนี้ โคตรวังเวงเลยอะไรวะนั่นกูไม่ได้มานานแล้วมันคืออะไร มันคืออะไรณที่ตรงนั้น มีใครมาทำอะไร อยู่ตรงนี้ ฮะ สวัสดี ใครมาทำอะไร สวัสดีครับ เหมือนมีคน มาทำอะไร เฮ้ย อะไร เสียงอะไร ฮะ เสียงอะไร เสียงอะไร ฮึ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 อะไร อะไร ใคร ใครวะเฮ้ย เฮ้ย ผมว่าผมตาไม่ฝาด กูตาไม่ฝาดแน่ๆชัดเจน เมื่อกี้ อะไรสักอย่าง หายเข้ามาตรงนี้ คนหรือผี มันเหมือน <coughs> มีร่องรอยคนอยู่ ฮะ หรือว่า มันมีใครมาอยู่อาศัยกันวะ ไอ้เหี้ย เป็นไปไม่ได้ที่รกร้างแบบนี้ เต็มที่ก็มาทำงานทำไร่ทำสวนตอนกลางวัน โอ้โหขออนุญาตนะครับ ศาลเจ้าที่ด้วย ไอ้เสื้อตัวนี้กูเห็นอยู่ตั้งแต่กูมาครั้งแรกแล้วไอ้เหี้ย กูแขวนไว้ทำบ้าอะไรตรงนี้ โคตรหลอนระแวง ไอ้กิ่งนี่แหละ ตะลุงมาผูกคอเสียชีวิต ไม่โค่นทิ้งเลยวะ ตัดแต่กิ่งทิ้งอย่างนี้เลย เฮ้ย เฮ้ย ขอดูที ในบ้านหลังนี้ ว่ามันจะมีใครมาอาศัยอยู่ <coughs> น้ำลายเริ่มฝืดคอ เป็นไปไม่ได้ เป็นโถงรกร้างเฉยๆ เสียงอะไร อะไร เงาอะไร ใคร ใครวะเฮ้ย แม่ไฟฉายก็ทำไมเป็นอย่างนี้วะ กู ยุง คล้ายๆเห็นเงาอะไร เดินมาทางนี้ ฮะ ปับไฟฉายเลยดิ เป็นเป็นเหี้ยอะไรฮะ กูอยู่คนเดียว ปั่นประสาทกูชิบหาย มันคืออะไร เฮ้ย มือไม้สั่นอยู่เหมือนกัน มือไม้สั่นไอ้เหี้ย อะไรปั่นประสาทกูนักหนาวะ ฮะ ผมไม่รู้ผมตามอะไรมาเมื่อกี้ ผมได้ยินเสียง แล้วเห็นเงาแวบๆกูไม่ตามมึงเข้าไปแน่ไอ้เหี้ย ยุง จะเป็นคนเป็นผีเป็นเหี้ยอะไรก็ช่าง กูไม่ตามเข้าไปแน่นอนไอ้เหี้ย ระแวง อยู่สถานที่ เปล่าเปลี่ยวรกร้างอย่างนี้ คนเดียว ไอ้เหี้ย จินตนาการพาไปได้หมด มีไม่มีไม่รู้เจอไม่เจอไม่รู้ แต่ยังไง แม่ก็เสียวสันหลังไปบดอยู่ดี อ่า เริ่มคัดจมูกครับผม อาการของร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลง อะดรีนาลีนเริ่มสูบฉีด ว่า ก่อนจะออกเหี้ยอะไรก็ไม่รู้กูขอกลับมาดูบ้านหลังนี้อีกที เออยุง ดูให้แน่ชัดอีกที มึงมีใครอยู่อาศัยหรือเปล่า เฮ้ยอะไร ใคร ฮะ ฮะ ไอ้เหี้ยสองครั้งต่อหน้าต่อตากูแล้วนะเว้ย หายเข้ามาในต้นไม้นี่ ถึงว่า แม่ กลางค่ำกลางคืนไม่มีคนเฝ้า ทิ้งข้าวทิ้งของไว้ มาทำไร่ทำสวนแค่ตอนกลางวัน มันบันเทิงอย่างนี้นี่เอง ผมว่า <coughs> ตะลุงขี้เมา ยังวนเวียนยึดติดอยู่ ที่ตรงนี้แน่ๆพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน การอัตวินิบาตกรรม ผูกคอตาย ผมว่า ยังไงก็ไม่หลุดพ้นง่ายๆวาระกรรม ยังคงทำอะไรซ้ำๆซากๆเดิมๆอยู่แน่ ยุง เฮ้ย เสียงอะไร ในป่า อะไร ใคร อีหยัง หมาในหมู่บ้านแม่งก็เห่ากูเห่าอื้อเห่าอะไรวะละงมเลย ไอ้เหี้ย ฮะฮะ เสียงอะไร เหมือนเสียง ไม้ลั่น เหมือนเสียงไม้ลั่นเมื่อกี้ มันคืออะไร ลุง ใช่แกหรือเปล่า <coughs> โอ้ โหเอาเอาเฮ้ย เสียงหมาหอน ไอ้เหี้ย เฮ้ย เหี้ยอะไรปั่นประสาทกูนักหนา ฮะ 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 โอ้ ยุง ยุง เฮ้ย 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 ใคร ไอ้เหี้ยเสียงไอ แหบแหบ เสียงไอแก่แก่แหบแหบ ใคร ใคร ผม ขอ พิจารณา ด้วยสติเงียบๆสักพัก พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน กูจะเจออะไรไหม มา มา จะมีอะไรผิดปกติไหม ดู แล้วมีรถพ่วง มีอุปกรณ์ข้าวของ หลังจากที่ผมห่างหายไปนานมาก แต่มันอยู่ด้านข้าง ไร่ ของชาวบ้านพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน กลางคืน มันไม่มีใครมาอยู่แน่ผมว่า แต่กลางวัน อาจจะมีคนในละแวกที่คุ้นเคย เขาอาจจะมา ทำไร่ทำสวน นะสถานที่ข้างๆแต่ผมมั่นใจว่ากลางคืน แม่ง ไม่มีใครอยู่แน่กูอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยด้านหลัง เสียวระแวง เสียงอะไร เสียงอีหยัง เสียงอีหยัง เฮ้ย ขออนุญาต ถอยหลังเทียก้าวก่อน ระแวงด้านหลังก็ระวัง ด้านหน้าระแวง ด้านหลังก็ระวัง ไฟฉายเริ่มจะม้วยมรณาแล้ว โอเค พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน รอบตัวผมสามร้อยหกสิบองศา มีแต่ป่า มีแต่ผมอยู่คนเดียว เฮ้ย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 อะไร เสียงอะไร เอาอีกทีไอ้เหี้ยเมื่อกี้ สติ หลุดไปนิดขนหัวลุกผึ่ง เย็นเยือกยันไขสันหลัง เสียงอะไร พับไฟอีกที เสียงอะไร เสียงเหมือนต้นไม้ลั่น อีกครั้ง ถอย ถอยดีกว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ยิ่งดึกยิ่งวังเวง ยิ่งเย็นเยือกรู้สึก เหมือนจะไม่ปลอดภัย <coughs> ร่างกายผมเริ่มเปลี่ยนแปลงอีกแล้วเริ่มเจ็บคอ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ยังไงต้องขออภัย โอเคพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ยังไงก็ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ ผมรู้สึกร่างกายผมแย่ เริ่มจะไม่ปกติครับพี่ๆเพื่อนทุกท่าน <coughs> เริ่มเกิดอาการเจ็บคอขึ้นมาแล้ว โอเค ผมขออนุญาต ขออนุญาตออกนอกพื้นที่ก่อน ระแวงด้านหลังไอ้เหี้ย โอเคครับพี่ๆเพื่อนทุกท่าน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ยังไงค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์กันทุกท่านทุกคนนะครับผม ไว้เจอกัน ครั้งหน้าครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ